สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่ององค์ประกอบดนตรีกันค่ะ องค์ประกอบดนตรีในแต่ละบทเพลงจะมีลักษณะแตกต่างกัน ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ทำให้บทเพลงมีความสมบูรณ์ ไพเราะ ถ่ายทอดอารมณ์มาสู่ผู้ฟัง ทำให้เกิดความซาบซึ้ง สนุกสนานเมื่อฟังเพลง ซึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง จังหวะ เป็นสิ่งที่กำหนดความช้าเร็วของบทเพลง การบรรเลงดนตรีหรือการขับร้องเพลง จะต้องมีจังหวะเป็นสิ่งกำกับ เพื่อให้การขับร้องและการบรรเลงบทเพลงได้ถูกต้องและไพเราะ สอง เสียง เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ซึ่งลักษณะความแตกต่างของเสียงขึ้นอยู่กับระดับเสียง ความยาวของเสียง ความเข้มของเสียง คุณภาพของเสียง และความถี่ของเสียง สาม ทำนอง คือความต่อเนื่องกันของเสียงหรือตัวโน้ตดนตรี โดยการนำเสียงสูง ต่ำ สั้น ยาว ดัง เบา มาเรียบเรียงเป็นทำนอง ซึ่งทำนองเป็นองค์ประกอบดนตรีที่ง่ายต่อการจดจำ ว่าบทเพลงนั้นมีลักษณะอย่างไร สี่ พื้นผิวของเสียง คือลักษณะหรือรูปแบบของเสียงที่มีการนำเสียงมาบรรเลงพร้อมกัน หรือบรรเลงซ้อนกัน ซึ่งอาจมีหลายแนวขึ้นอยู่กับการประพันธ์เพลง ห้า สีสันของเสียง คือคุณลักษณะของเสียงที่เกิดขึ้นมาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกัน ทำให้ลักษณะทางดนตรีแตกต่างกัน ความแตกต่างของสีสันทางดนตรีนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น วิธีการบรรเลง วัสดุที่ใช้ทำเครื่องดนตรี รูปทรงของเครื่องดนตรี หก คีตลักษณ์ คือรูปแบบของบทเพลงที่รวบรวมจังหวะ เสียง ทำนอง พื้นผิวของเสียง และสีสันของเสียง ให้ดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้บทเพลงมีรูปแบบแตกต่างกันออกไป เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ